เราสามคนน้าหลานนะคะน้าเล็กแล้วก็เจยา แล้วก็ก่วยท่ายาง จะพาไปดูถนนต้นตาลนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงถนนต้นตาลระหว่างทางเนี่ยโอ้ยก็แวะถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายพระอาทิตย์สวยงาม แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของคนเพชร พูดถึงเรื่องของการพูดภาษาเพชร จริง ๆ แล้วเนอเนี่ยมันเหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนทุกที่หรอกท่ายางไม่ได้เนอมาก เพราะว่าคนท่ายางเนี่ยมันใช่คนเพชรมาคนที่อื่นเขามาอยู่คนท่ายางไม่ใช่คนเพชรแท้ๆนะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้ว่าคนพูดเนอยังไงต้องไปบัลลาดนะคะ เดี๋ยวไปฟังที่เราคุยกันในรถ ทำไมทำงั้นนะ
เขาเข้าไปสร้างกัน
เนี่ยพอมานี่ก็เนี่ยไปเดี๋ยวน้อยเดียวก็ถึงแล้ว แค่นี้ก็มาของคนไม่ได้
เอ้ยมาไม่ได้ ถ้าเกิดว่าตัวตึงท่ายางไม่มาเนี่ยเจ้าแม่ท่ายางไม่พามามาได้ไหมหรอ มาได้ พามาหน่อยดู ภาษาเพชรใช่ไหมอย่างไร
ยากมาไหม
ยากมาไหม
เอา
เอาแม่กินมากินมาไปมาเฮ้อเฮ้อ
เอามา นี่มา
ข้ามมาเกลือเนี่ยมาตรงนี้เลยใช่ไหม
เอ๊ะภาษาเพื่อนว่าเนี่ยพาไปหน่อยดูทำไมมันต้องดูด้วยวะ ไอ้ดูมันมาจากไหนดูอะยา
ไปมา
ไปด้วยดูพาไปหน่อยดู เห็นไม่หลอกกินไม่หลอก
อัญญาถ้าไปท่ามะเกลือกับเราเมื่อกี้เราต้องเลี้ยวไปเลี้ยวขวาไป
อ๋อเลี้ยวขวาเออใช่
ไอ้
นั่นมันท่าเรา
ตรงนี้มันสายค้าน
นี่มา
อ๋อเฮ้ยตรงเนี้ยเตี้ยเตี้ยเขาวิ่งมาซื้อของนะจุดใจค้าเนี่ย
ใช่
เราตรงไปก็ไปออกนู่น ออกตลาดตลาดนะ
เออ